สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้พี่นุ่มจะมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ แต่จะเป็นนิทานเรื่องอะไรเอ่ย เรามารับชมและรับฟังกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง หมูป่าจอมเกเร หมูป่าดุร้ายตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าลึก หมูป่าตัวนี้ชอบรังแกเพื่อนสัตว์ป่าตัวอื่นๆอยู่เป็นประจำ และถ้าสัตว์ตัวใดพยายามหลบหนี มันก็จะจับได้ และถ้าจับได้มันก็จะทำร้ายสัตว์ตัวนั้นค่ะ วันใดมันไม่ได้รังแกหรือทำร้ายใคร มันจะรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมาก น้องๆอย่าเอาเป็นแบบอย่างนะคะ นิสัยไม่ดีเลย ดังนั้นสัตว์ที่เคยถูกมันรังแกหรือทำร้ายเอา จึงนัดประชุมหารือกัน ไหนน้องๆมาดูกันสิคะว่ามีสัตว์ตัวไหนมาร่วมประชุมหารือกันบ้างเอ่ย มีลิงน้อย และคูน เสือดาว แล้วก็หนูน้อยค่ะ หนูน้อยตัวหนึ่งได้เสนอว่าพวกเราต้องร่วมมือจัดการกับมันนะ ตัวมันใหญ่โตและแข็งแรงออกอย่างนั้น ใครจะไปจัดการอะไรกับมันได้ เจ้าแรคคูนแย้งขึ้นมา ใช่แล้ว พวกเราคงสู้มันไม่ไหว เจ้าลิงเห็นด้วย การประชุมจึงลงเอยด้วยต่างคนต่างดูแลกันเองค่ะ แต่แล้ววันหนึ่ง หมูป่าเดินไปพบหน้าไม้ของนายพรานที่วางล่อเอาไว้ น้องๆมาลองทายกันสิคะว่า หมูป่าตัวนี้จะทำยังไงกับหน้าไม้ของนายพรานที่วางล่อเอาไว้ค่ะ ด้วยนิสัยพรานเกเร มันจึงเหยียบไปบนหน้าไม้ที่ขึงสายเอาไว้อย่างไม่เกรงกลัว ทันใดนั้นเอง ลูกธนูก็หลุดออกจากไม้พุ่งเข้าใส่ตัวมันทันทีค่ะ หมูป่าร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดและทรมาน และในที่สุดหมูป่าตัวนี้ก็ถึงแก่ความตายค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนชั่วย่อมแพ้ภัยตัวเองเสมอค่ะ นิทานก็จบลงแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกขอเสียงปรบมือกันหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ